อ่ะอ่ะพูดถึงงานวันนี้เลยค่ะป๊อก
ครับผม
อ่าวันนี้มาร่วมงานไม่ไกลบ้านเท่าไหร่
อ๋อ ใช่ จริง ๆก็วันนี้เป็น
เออ
จริง ๆ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยครับที่ผม
ค่ะ
เอ่อ ถ้าเป็นคอนเสิร์ตเป็นครั้งที่ สาม ที่ผมเคยได้ร้องในห้างห้างนี้
<chuckles>
แต่ถ้าเป็นอิเวนต์ปกติก็คือจะจัดกันที่ลานนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ร้องกันที่หน้าลานตรงลิฟต์แก้วครับ ก็สนุกดีครับผม เป็นงานรถด้วย ชอบรถอยู่แล้วครับ
เขินไหมครับเวลาเออเดินผ่านแต่เรายังไม่เคยมาร้องแต่วันนี้ได้มาร้อง
ค่ะ
ไม่ ผมว่า ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบว่า เออ ปลื้มเนาะ ปลื้ม ก็ ก็ <chuckles> ครับ คือมัน เวลาของใกล้ตัวบางทีเราจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ ๆ กับเขา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็วันนี้ได้ ได้มาร้องที่นี่ <chuckles>
อืมอย่างวันนี้เป็นงานรักรถด้วยเราเป็นคอคนรักรถแค่ไหนครับสำหรับ
ค่ะ
ครับผม ก็จริง ๆ ผมเป็นคนที่ชอบ เอ่อ อะไรที่เกี่ยวกับยานยนต์นะครับ เอ่อ ไม่ว่า จริง ๆ อะไรที่มีล้อดีกว่า ตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วอะครับ ก็วันนี้ได้มามีส่วนร่วมในงานงานนี้ก็ดีใจมาก ๆ ครับ ครับผม จริง ๆ เทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างของเขามันก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็เขามีโปร มีทุกอย่าง ก็สำหรับคนที่ชอบรถจริง ๆ ควรจะมาชม ควรจะมาดูครับ
ค่ะ
แสดงว่าเราก็ดูแลเป็นอย่างดีเลย
ดูแลรถใช่ไหม
รถใช่ครับ
ก็ จริง ๆ พยายามจะดูแลให้ ให้ดีที่สุดอะครับ คือจริง ๆ ผมว่าไม่ว่าจะเป็นของประเภทอะไรก็ตามเนาะ ที่เรารัก ที่เราชอบ ที่เราซื้อเก็บไว้ ก็ทุก ๆ คนก็อยากที่จะดูแลรักษามันให้ดีที่สุดอยู่แล้ว ผม ผมก็เป็น หนึ่ง คนเหมือนกันที่ดูแลแล้วก็รักษาของให้พยายามให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ใช่
อ่ะอัปเดตเรื่องผ่าตัดหน่อยแล้วกันเนาะเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ครับผม ผ่าตัดตอนนี้ก็ครบ เอ่อ เรียกว่าครบ หก เดือนเต็มแล้วครับผม ก็ผมถ้าเอาจากฟีลลิงของตัวเอง จากสภาพของตัวเองแล้วกันเนาะ ก็ผมรู้สึกว่าผม เอ่อ รู้สึกดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการปวดหัวอีกแล้ว แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่าตัวเองดูแลตัวเองเรอะ ได้ดีขึ้น เฮลทีมากขึ้น เอ่อ พยายามนอนเร็วขึ้นและนอนได้เยอะขึ้น ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามัน มันทำให้ร่างกายสดชื่นโดยปริยาย ออกกำลังกายทุกเช้า อย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกดี
ค่ะ
แต่ผมยังเหลือ ยังเหลือ follow up อีกครั้งหนึ่ง
สภาพเออ
แสดงว่าตารางชีวิตมันเปลี่ยนไปหมดเลย
เอ่อ เปลี่ยนหมดเลยครับผม เปลี่ยนหมดเลย จริง ๆ ต้องบอกว่างานนี้เป็นงานแรกที่ผมได้กลับมารับด้วยซ้ำ ก่อนหน้านี้ไม่ได้รับงานเลยครับ
อ่า
ก็พักผ่อนเต็มที่ เอ่อ ก็ทำแค่งานภายในเท่านั้นเองครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ห่างเหินไปนาน ก็กลับมาก็ตื่นเต้นครับ fresh ดี ชอบ <laughs>
อย่างช่วงเดือนแรกๆที่ต้องพักฟื้นเรามีความกังวลอะไรไหมครับผม
เอ่อ ช่วงพักฟื้นช่วงแรกเลยเนี่ย มันจะมีอาการที่ตามมาจากการผ่าตัดอยู่แล้ว ช่วงแรกก็คือเรา เรายังไม่ได้แข็งแรงทันทีอะนะครับ ก็กัง กังวลเรื่อง เรื่องสภาพของตัวเองมากกว่าตอนนั้นว่า เฮ้ย เราจะเป็นอย่างงี้อีกนานไหม เราจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าผม ผมก็ไม่เคย เอ่อ ผ่านประสบการณ์นี้มาก่อน แล้วก็ไม่ ไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไง อะไรยังไงด้วยซ้ำ แต่ก็ผ่านมาได้ดี โอเคมากครับ แฮปปีมากครับผม
ค่ะมันมีโอกาสที่จะกลับ มาเป็นได้อีกไหมคะ ที่คุณหมอ
โอเคเอ่อของพวกนี้นี่จริงๆเอ่อคุณหมอแม้แต่คุณหมอเองก็ยังพูดว่าไม่มีใครบอกได้ว่ามันจะกลับหรือมันไม่กลับ อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เรายังต้องเอ่อต้องมีการ follow up กันอยู่นะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นการทำเอ่อสแกน เอ็ม อาร์ ไอ อีกรอบหนึ่งที่ต้องเข้าไปในห้องเล็กๆกันนะครับ เพื่อไปดูว่าเอ่อที่ผ่าตัดไปเนี่ยทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วมันไม่มีอะไรกลับมาแล้วใช่ไหม แต่ทุกวันนี้คุณหมอเองยังไม่อยากบอกผมว่าห้ามอะไรไม่ห้ามอะไร อยากอยากให้ผมทำเป็นเอ่อเป็น
ปกติ
เป็นเป็นปกติของผม แต่แต่ไม่ใช่ว่าโอเค เรารู้อยู่แล้วว่าเราแต่ก่อนเรานอนไม่พอนะ เราก็ต้องพยายามนอนให้พอ เรากินไม่ค่อยดี เราก็ต้องกินให้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ พยายามจะปรับแปลงสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำได้ใน long term ไปก่อน แต่อะไรที่คิดว่ายังทำไม่ได้หมอบอกอย่าอย่าอย่าพึ่ง เขาอยากจะดูซิว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
process มันมันจะเอฟเฟกต์ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่อไปมีคอนเสิร์ตในกลางคืนอะไรอย่างงี้จะ
งานเพลงมันอาจจะ
เออจะทำ
เราจะต้องจัดสรร
ยาก
ยังไง
ตารางเวลายังไงบ้าง
ต้องต้องก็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 อันนี้ก็เป็นที่เรียกได้ว่าเป็นที่ <laughs> ถกเถียงกันในในกลุ่มวงของผมอะนะครับ เพราะว่าเอ่อด้วยสุขภาพของผมเองอันนี้ผมก็ผมก็อึดอัดนิดนึงบางทีเราก็เราไม่อยากให้ไปเอฟเฟกต์กับงานของพวกเขาทั้งหลาย ก็อยากจะรับให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ด้วยสภาพของสุขภาพผมเองมันก็ได้ประมาณหนึ่ง
อืม
อาจจะทำเหมือนแต่ก่อนเป็นไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เอาเป็นว่าคุยกันทุกคนเคลียร์แล้วก็เข้าใจตรงกัน
อืม อย่างเมื่อก่อนมันรับหนักขนาดไหนครับคอนเสิร์ตกลางคืนกลางวันเราก็ต้องทำงานออฟฟิศกลางคืนเราก็ต้อง
ครับ ใช่ก็อืมถ้าให้ถ้าให้เล่าสมมุติว่าผมถ่ายงานกลางวันสองงานแล้วกัน สมมุติมีงานสองเอ่อผมต้องบิน flight สุดท้าย เพื่อที่จะไปเล่นที่ต่างจังหวัดนะครับซึ่งซึ่งเล่นต่างจังหวัดก็เล่นเป็นคิวสุดท้ายของร้านแล้วกัน เพราะว่าตามตามปกติเขาก็พยายามอยากที่จะให้เราอยู่นานที่สุดในร้าน พอผมเล่นเสร็จปุ๊บผมกว่าจะได้นอนจริงผมก็มีตีสี่ตีห้า
อืม
นะครับเอ่อ flight แรกผมก็ต้องกลับแล้ว
อืม
มันก็มันก็ไม่ค่อยพอครับใช่
อืม
พอพักผ่อนน้อยแล้วมันมีเอฟเฟกต์อะไรที่ตามมาอีกบ้าง
พักผ่อนน้อยใช่ไหมครับผมก็จริงๆจริงๆมันมันไม่ใช่ direct มันคงผมตอบยากเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ใช่แพทย์นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมฟังมาอีกทีหนึ่งเอ่อพักผ่อนไม่พอเอ่อกินไม่ดีเอ่อความเครียดอะไรพวกนี้ทุกอย่างมันก็เป็นเอ่อเป็น
อืม
factor เล็กๆน้อยๆที่ทำให้มันเป็นร่วมกันกับสุขภาพครับไม่ค่อยดีเท่าไร
ณวันนี้พี่ป๊อกก็มีความกลัวอยู่ไหมครับผม
ผมผมว่าผมผ่านจุดหนึ่งที่ผมกลัวสุดๆไปแล้วครั้งครั้งที่ล่าสุดอันนั้นคือเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่าผมคิดไม่อะไรไม่ออกเลยดีกว่าตอนนั้นมันเกิดขึ้นมาแล้วผมก็นับนึกกับตัวเองบอกว่าที่ผ่านมาผมทำอะไรอยู่เนี่ยเราทำอะไรอยู่ มันทำให้ผมเอ่อเห็นเอ่อว่าชีวิตเราเนี่ยจริงๆแล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขกับชีวิตอะครับซึ่งซึ่งสิ่งเหล่าเนี้ยแต่ละคนไม่มีทางเหมือนกันเลย แต่ของผมเองคือผมมองขึ้นมาเลยว่าเอ่อภรรยากับลูกของผมคือเป็นสิ่งที่แบบว่าตายแล้วผมครอบครัวของเราก็ลูกเพิ่งกำลังเพิ่งสามขวบเองแล้วมาเกิดเรื่องแบบนี้คือผมก็ผมเป๋จริงๆครับอันนั้นยอมรับเลยเป็นเป็น
ทางภรรยา
พี่ป๊อกคิดว่ามันเกิดขึ้นเร็วไปไหมครับในช่วงอายุของเรา
เอ่อผมแอบคิดว่ามันก็เกิดขึ้นเร็วแต่ถ้าให้ผมคิดในแง่ดีอะนะครับผมขอบคุณมากที่ที่สิ่งเนี้ยมาเกิดขึ้นเพราะว่าเอ่อตอนเนี้ยผมผมตีเสียว่านี่ก็ครึ่งตีประมาณครึ่งครึ่งอายุของผมแล้วจากอายุทั้งหมดอะนะครับผมตีเสียว่านี่ครึ่งชีวิตผมแล้วหลังจากเนี้ยผมพยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขให้ได้มากที่สุดเพราะว่าสิ่งสิ่งเนี้ยมันสอนเราแล้วให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วความสุขของของเราจริงๆมันคืออะไร ซึ่งซึ่งความสุขของแต่ละคนก็ก็ไม่เหมือนกันหรอกครับแต่ละคนก็เป็นคนที่จะบอกได้ว่าความสุขของตัวเองคืออะไรแต่เหตุการณ์เนี้ยทำให้ผมอะเห็นความสุขของผมแล้วว่าความสุขของผมคืออะไรเราต้อง balance ชีวิตยังไงให้เราอยู่ให้ได้นานที่สุดใช่
ณวันนั้นที่มันเกิดวิกฤตคุยกับครอบครัวยังไงบ้างทั้งมาร์กี้เองทั้งลูกสองคนเราต้องให้กำลังใจกันยังไง
ครับผมเอ่อจริงๆกับเอ่อลูกๆเองเนี่ยลูกๆอาจจะยังเด็กยังเด็กมากแล้วก็อาจจะยังไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้นเอ่อเขาเข้าใจว่าผมไม่สบายแล้วก็คุณหมอทำการรักษาให้เอ่อที่หัวเขารู้ประมาณนี้แต่เขาเขายังไม่เข้าใจว่ามันมันคืออะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเอ่อส่วนภรรยาผมเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็ขอบคุณมากๆครับที่มีเขาเพราะว่าไม่งั้นผมก็ไม่รู้ว่าผมจะผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ยังไงด้วยซ้ำถ้าไม่มีเขาผมผมก็นึกภาพไม่ออกเลย ก็เป็นอะไรที่ซึ้งครับซึ้งซึ้งจริงครับผม
ไอก็เลยตัดสินใจทำพินัยกรรมมอบทุกอย่างให้ลูกเมีย
ซึ้งมาก เอ่ออันนั้นจริงๆตั้งแต่ผมรู้เรื่องอะครับก็ตัดสินใจเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกแหละผมพยายามคิดว่าสิ่งนี้ผมผมขอบคุณมันนะที่ทำให้ผมได้เปลี่ยนชีวิตผมให้ให้มันไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็รู้จักดูแลสุขภาพของตัวเองเพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งหลายๆคนรวมกระทั่งผมเองถ้ามันไม่เกิดผมคงไม่ไม่นึกถึงเขาแล้วก็มองข้ามเขาครับใช่ก็ต้องขอบคุณมาก ใช่ผมผมก็อยากจะแชร์นิดหนึ่งว่าครับผมอยากให้ทุกๆคนพยายามหาความสุขให้ได้มากที่สุดความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยแต่แต่เราควรจะมีความสุขให้ได้มากที่สุดที่ไม่ได้พาไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นทำอะไรทำไปเลยครับเพราะว่าชีวิตเราเนี่ยผมบอกเลยมันมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยเราเราควรจะ enjoy มันให้ให้ให้ได้กันเยอะๆครับ
อย่างว่าในวันนี้เรากลับมาสมบูรณ์แล้วคุณมาร์กี้มีขออะไรไหม
ใช่ก็มีหอบเยอะเหมือนกันครับเล่นไปแค่สี่เพลงเองเมื่อกี้
ก็คือยังหอบอยู่
<laughs> ไม่ได้เล่นนานครับ ใช่
แล้วมากกี้มีขออะไรไหมว่าให้ใช้ชีวิตยังไงให้ดูแลยังไง
อ๋อไม่ไม่ครับก็เขาก็อยากให้เอ่อเราเป็นเป็นเราเหมือนเดิมแหละนะด้วยด้วย base จริงๆแล้วก็คือเราอยากมีความสุขทุกคนอยากต้องมีความสุขเนาะก็พยายามจะเป็นตัวเองให้ได้แต่ก็อย่าลืมเรื่องสุขภาพของตัวเองดูแล balance กันไปครับมันมันไม่มีมันไม่มีทางใดทางหนึ่งสักทางหนึ่งหรอกต้องต้อง balance กันให้ดี
อืม
ครับ
ก็เลยจะทำตามคุณปู่มาที่คุณปู่อยากมีหลานเพิ่ม
โอ้ มีหลาน <laughs> ผมผมว่ายังยังยังไม่ถึงเวลาครับใช่ก็ยังไม่ยังไม่ทราบด้วยครับว่าเป็นยังไงทุกวันนี้ก็ happy ดีครับผมผมแอบรู้สึกว่าสองคนก็กำลังสะดวกครับเอ่อผมคนหนึ่งมากกี้คนหนึ่งเรายังช่วยกันได้ถ้าเกิดมีเยอะอาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าจะดูแลกันไหวหรือเปล่าอันที่สองก็คือผมแอบรู้สึกว่าเอ่อสำหรับผมนะครับผมอยากให้ให้ให้ quality ให้ความสำคัญกับ quality มากกว่า quantity เอ่อคือถ้าเรามีเราอยากให้เขาเต็มที่กับเขาให้ได้มากที่สุดครับ
จริงๆพอมันมีข่าวอย่างนี้เรามีกดดันกันไหมทั้งมากกี้ทั้งตัวเราเอง
เรื่องอะไรครับ
เรื่องการมีน้อง
อ๋อไม่มีเลยไม่มีเลย
ที่ปู่อยากมีหลาน
ไม่ไม่มีอะไรกดดันเลยครับก็โอเคมากๆแล้วก็ที่บ้านทั้งสองฝั่งก็เข้าใจกันมาตลอด happy ดีครับไม่มีส่วนใหญ่ก็จะมีแค่แบบว่าแซวแหละคือเขาเขาก็อยากให้ได้เพิ่มเนาะแต่ก็แบบว่า <chuckles> แล้วแต่เราครับใช่
แล้วคุณภรรยาพร้อมไหมถ้าจะต้องมีเพิ่ม
คุณยังไม่ได้คุยกันเลยครับผมว่าผมว่าเขาก็คิดน่าจะเหมือนเหมือนกันว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้ว
เออ
ใช่ดูแลเราดูแลให้เขาสองคนได้เต็มที่น่าน่าจะดีกว่าครับ
แล้ววันนี้ในวัยสามขวบได้ดั่งใจไหมทั้งคู่
ในวัยสามขวบทุกวันนี้ก็ผมก็ทึ่งทึ่งกับเอ่อพัฒนาของเขาค่อนข้างมากเหมือนกันครับแล้วก็หลายๆอย่างบางทีด้วยความที่อ่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมที่เป็นคุณพ่อด้วยก็เหมือนเราเราโตไปพร้อมๆกันเราก็ได้เห็นพัฒนาการเจริญเติบโตของเขาไปพร้อมๆกันซึ่งบางอย่างผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นอย่างงี้เหรอหรือมันควรจะเป็นยังไงแต่หลายๆหลายๆอย่างเราเห็นเราก็เออเราก็มีความสุขไปด้วยกันครับได้เห็นเขาโตไปด้วยกันก็ดี
คุณปู่ให้เหตุผลไหมครับว่าทำไมถึงอยากมีหลานเพิ่มอะไร
ไม่ไม่ได้ให้เหตุผล specific แต่ด้วย base ที่คุณพ่อเป็นคนที่เป็นเชื้อจีนเชื้อสายจีนครับก็ชอบชอบมีเยอะๆอยู่แล้ว
ลูกคนจีน
ใช่ๆชอบชอบให้มีคนรอบล้อมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่กันเป็นปึกแผ่นอย่างเงี้ยครับน่า
มีลูกหลานเยอะ
หรือว่าเขาเห็นว่าสองคนเรากับมากกี้เอาอยู่แล้วก็น่าจะมีเพิ่มอีกคนหนึ่งหรือเปล่า
จะประมาณ โอ้โฮ
ดูแล้วเหนื่อยนะ
<laughs> เหนื่อยก็สนุกดีครับแต่ก็แบบว่าเนาะเลี้ยงลูกเหนื่อยอยู่แล้วครับ
เออ
แต่ก็แต่ก็ผมแอบรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ เราได้โตไปพร้อมๆกับเขาได้สนุกไปพร้อมๆกันแต่อันนี้อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเวลาสมมุติว่าเอ่อไม่มีพี่เลี้ยงวันไหนที่ไม่มีพี่เลี้ยงเนี่ยเราต้องเคลียร์ schedule ให้ค่อนข้างดีนิดหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นจะแทบไม่ได้ทำอะไรกันเลยครับ
เออ
<chuckles>
อย่างนี้พอเราเริ่มดีขึ้นเราจะมีแผนไปเที่ยวต่างประเทศพักผ่อนไหมหรือว่ายังไง
มีครับเอ่ออย่างอย่างล่าสุดเอ่อเมื่อประมาณ เร็วๆนี้ผมไปเอ่ออเมริกามา อันนั้นก็เป็นทริปแรกครับที่อยู่กันยาวที่สุดเลย ปกติก็จะไปปกติเราจะไปไปปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแล้วเราก็กลับมา แต่อันนี้ก็คือผมเปลี่ยนแล้วจากจากเหตุการณ์ที่เราเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลผมเลยบอกลองดูไปอยู่กันเลยเดือนหนึ่งแล้วกันเอ่อเป็นครั้งแรกที่อยู่ที่เดียวเลยครับ เมืองเดียวเลย ก็คือไม่ได้ย้ายสถานที่เลย สนุกดีครับ happy ดีครับ
แสดงว่าจากนี้ไปเราก็จะดูแลตัวเองเพื่อลูกกับเพื่อภรรยา
ครับผมเราต้องพยายามทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ก็อย่างอย่างงานงานเองก็ต้องบอกจะให้ไม่ทำเลยมันก็เป็นไปไม่ได้
อืม อืม
เอ่อเฉาพอดี <chuckles> ใช่ก็
จริงๆมัน balance ชีวิตไงเพราะว่างานร้องเพลงมันคืองานอดิเรกที่เราชอบมาก
ใช่
ธุรกิจเราก็มีเรามันต้อง balance ยังไง
ก็ตอนนี้ผมให้ทั้งสองทีมอะครับที่ที่ทำงานด้วยกันอยู่คุยเรื่องตารางกันผมผมพยายามเอ่อถ้าอันไหนรับได้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ไม่หนักหนาจนเกินไปก็พยายามที่จะทำให้ได้ครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างเป็น schedule เหมือนแต่ก่อนอย่างเงี้ยผมต้องถ่ายสองอันแล้วผมต้องนั่ง flight สุดท้ายไปเพื่อที่จะไป
นู่น
ไปเอ่อต่ออย่างเงี้ยแล้วรีบกลับมันมันผมว่ามันเหนื่อยเกินไปครับแล้วก็อยากอยู่ enjoy กับน้องๆด้วย <chuckles> ครับ
สุดท้ายแล้วตอนนี้คือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรแล้วใช่ไหมครับ
ผมใช่ไหมครับ
หกเดือนมาแล้วเนี่ย
ผมอยากจะถามพี่เหมือนกันว่าพี่รู้สึกว่าผมโอเคไหม
มันก็โอเคกว่าวันที่งานแต่งงานเออพี่ดาวันนั้นตกใจไง
อ๋อ อุ๊ยอันนั้นอันนั้น
อันนั้นเห็นแล้วตกใจบอกโอ้เขาเขาขนาดนี้แล้วให้มากกี้พยุงแล้วมากกี้ก็ตัวเล็กด้วย
อันนี้ผมผม เริ่ม เริ่มเริ่มโอเคแล้วนะได้ไหม
ใช่ไงเนี่ยแต่เนี่ยคือกลับทุกอย่างเขาที่ไงคือเสียงก็ปกติไม่ได้มีเอฟเฟกต์ขนาดนั้น
ครับ ครับ ก็ก็ดีครับดีใจ <chuckles> ผมก็ไม่รู้ว่าเอาพูดจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะก็
มันรวดเร็วมาก
ผมผมผมดีใจผมดีใจมากแล้วก็หลังจากนี้ก็จะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีครับเพราะว่ามันมันรู้แล้วว่าไม่งั้นผมไม่นึกถึงเลยอะขอบคุณมากที่ที่มาเตือนเรามาเตือนผมว่าเหมือนมาสะกิดเราว่าต้องถึงเวลาแล้วนะต้องเปลี่ยนแล้วครับก็ดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ใช่
งานวันดาคือแบบเอ๊ะตกใจเลยบอกว่าโอ้โหพี่
งาน งาน งานดาก่อนหน้างานดาผมยังอ้วกอยู่เลย
ไม่เพราะเพราะว่าถามเมื่อกี้สัมภาษณ์เมื่อกี้บอกไม่ไหวบอกก็ไม่ไหวเพราะเห็นก๊อฟเดินแล้วแบบว่าเอ็งต้องพยุงอ่ะ
ใช่ตอนนั้นตอนนั้นยังเป็น